สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนธันวาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ดวงโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์กันบ้างไพ่ใบแรกเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นไพ่1เหรียญเลยนะครับ1เหรียญเนี่ยเป็นธาตุดินใช่ไหมครับมันหมายถึงว่าตัวตนของคุณเองเนี่ยอาจจะมีความมั่นคงความเข้มแข็งมากขึ้นกับในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าอิทธิพลของ1เหรียญเนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นด้วยเช่นกันนะครับและยังหมายถึงธาตุดินที่มีความเข้มแข็งความหนักแน่นความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของสภาวะอารมณ์จิตใจที่อาจจะดูเข้มแข็งมากขึ้นมีความรู้สึกดีขึ้นกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีการทิ้งผ่านนะครับความ ประสบการณ์สิ่งต่างๆที่มีมาในอดีตมันสามารถทำให้เราสามารถที่จะมีกำลังใจกับการที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ดีขึ้นมีความหนักแน่นกับในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นการได้รับโอกาสดีๆด้วยสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นั่นเองใครที่มี การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมักจะมีการได้รับโอกาสดีๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะดูเหนื่อยหนักนะครับนิดนึงกับในเรื่องของการทำงานนะครับมันมีไพ่ใบนี้เลย10ไม้เราอาจจะเหนื่อยนะหนักหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปีก็คือช่วงประมาณเดือนธันวาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราอาจจะมีการหยุดยาวในช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่มันอาจจะทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะต้องเคลียร์ต้องสะสางงานค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ10ไม้เนี่ยมันหมายถึงงานที่อาจจะเยอะหน่อยต้องแบกรับต้องทำต้องแบบจัดการนะครับเยอะมากมายประมาณนี้แต่10ไม้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไพ่เสียนะมันเป็นไพ่กลางๆมันอาจจะเหนื่อยก่อนก็จริงแต่คุณอาจจะเหนื่อยแล้วมันมีผลดีผลลัพธ์หรืออาจจะได้การเติบโตการพัฒนาที่ดีเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันมีไพ่ใบนี้อยู่นะครับ Six of Wands เกิดขึ้นด้วย Six of Wands เนี่ยแปลว่าตัวเราเองเนี่ยขยันอดทนนะครับเหนื่อยในวันนี้นะครับแต่เราจะมีผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตข้างหน้าเพราะว่า6ไม้มันคือชัยชนะมันคือความสำเร็จมันคือสิ่งที่เรานั้นมีในเรื่องของประสบการณ์การคิดการทำทุกอย่างมันมีโอกาสมันมีแนวโน้มมันมีทิศทางที่เราจะเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียว Six of Wands ยังหมายถึงว่า ตัวเราเองกำลังจะเข้าใกล้ความสำเร็จบางคนอาจจะได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้น นะครับหรือการที่อาจจะได้รับการโปรโมทนะครับหรือว่าในเรื่องของ การงานที่มีการแบบประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เรานั้นทำแล้วดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้มากขึ้นมันมีไพ่ใบนี้ด้วย Two of Wands แปลว่าบางคนอาจจะกำลังรอคอยนะครับในเรื่องของความสำเร็จรอคอยในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะอยากให้มันพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าแล้วมันก็จะได้รับโอกาสดีๆกับสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ผลดีในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับเพียงแต่ชาวกันอาจจะต้องแบบให้ความอดทนความพยายามแล้วทุกอย่างจะเป็นผลลัพธ์ผลดีในสิ่งที่คุณทำเติบโตพัฒนาแล้วก็ต่อยอดที่ดีแล้วก็สำเร็จได้อย่างคุณปรารถนานั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องให้กำลังใจตัวเองมากๆนะครับแล้วก็อดทนวางแผนแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆกับในเรื่องของความสำเร็จที่จะเข้ามาหาตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับมันอาจจะมีแบบการที่แบบต้องฟื้นฟูภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วบางครั้งเราก็ต้องพยายามเป็น leader นะครับเป็นผู้นำที่ดี หรือว่าเราอาจจะต้องเป็นอะไรที่ต้องใช้ความอดทนความแข็งแกร่งไพ่ strength strength แปลว่าความอดทนความเข้มแข็งความแข็งแกร่งถูกไหมครับมันจะต้องพยายามไปควบคู่กันนะครับกับในเรื่องของความคิดสติของเราให้มากขึ้นไพ่ strength เนี่ยหมายถึงไพ่ของความเข้มแข็งแล้วยังหมายถึงว่าเราเองจะต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคกับในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเข้ามาทดสอบกับตัวคุณเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยนะครับมีดาวราหูเนี่ยเล็งลัคนาดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะมันอาจจะทำให้เราต้องพยายามวิ่งเต้นพยายามที่จะต้องแบบบุกบ่าฝ่าฟันนิดนึงนะครับมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างให้เราต้องปรับต้องแก้ไขต้องรับมือชาวกันลัคนากันเนี่ยเกิดในภพอริของดวงโลกอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณมีวัคซีนคุณมีภูมิคุ้มกันแล้วดาวอริเนี่ยเป็นดาวราหูเนี่ยมันเล็งกับลัคนาเนี่ยนะครับมันเป็นพินทุบาทก็จริงนะแต่ว่าชาวกันเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดได้สามารถที่จะแบบหาทางรอดให้กับตัวเองได้ด้วยชั้นเชิงไหวพริบปฏิภาณนะครับก็คือดาวพุธดาวพุธเนี่ยคือดาวประจำตัวของคุณเนี่ยตอนนี้น่าจะโคจรอยู่ที่ เรือนอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยมันคือสิ่งที่เรามีความสามารถมี power มี energy กับการที่เราทำแล้วมันมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณนั้นทำมันจะมีชัยชนะนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จที่รอคุณอยู่จากใบนี้เห็นไหม เราก็แค่เหนื่อย หนักหน่อยนึงแต่อนาคตมันสำเร็จได้ถูกไหมครับแบบนี้เป็นต้นเนาะถึงแม้นะครับใครอาจจะทำความผิดหวังให้กับตัวคุณหรือใครที่มาแบบ เขาเรียกไงมาดิสเครดิตกับเราเพราะราหูเล็งลักนะเนาะมันก็จะเป็นแบบมีศัตรูบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเราเนี่ยแบบ เขาเรียกว่าโดนขัดขวางนะครับขวางกั้นหรือมีปัญหาทั้งที่เห็นและมองไม่เห็นนะครับมีไพ่ใบนี้คือ Eight of Swords บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกมืดแปดด้านเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องรับมือกับเขายังไงถูกไหมครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาประจันหน้ากับเราเลยนะเขาประจันหน้ากับเราเลยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบคนเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะแรงกับเราหรือเป็นศัตรูกับเราหรือมีปัญหากับเราโดยตรงเลยนะครับมันจะออกมาผุดออกมาให้เห็นเลยเพราะว่าอะไรเพราะราหูเล็งรักนะครับแปลว่าเราจะเห็นเลยมาประจันหน้ากันเลยแต่คุณไม่ต้องกังวลเพราะอะไรครับมันมีไพ่ใบนี้ไง Six of Wands คือชัยชนะความสำเร็จเข้าข้างคุณนะครับและ มีไพ่ Strength Strength แปลว่าคุณต้องใช้สติปัญญาความคิดความสามารถของเราเอาชนะเขาให้ได้นะครับและคุณสามารถชนะได้ด้วยมีไพ่ Six of Wands เกิดขึ้นนะครับถ้าชาวกันลัคนากันย์เอาชนะเขาไม่ได้มันก็ไม่ค่อยมีราศีอื่นแล้วแหละที่จะชนะเขาได้เพราะชาวกันย์เป็นคนที่มีสติไหวพริบที่ดีที่สุดเพียงแต่ตัวช่วยของคุณมันน้อยลงนะครับคุณอาจจะแบบพึ่งตัวช่วยคนอื่นไม่ค่อยได้เราอาจจะต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในเรือนที่ดีที่สุดก็คือเรือนอุดมเกณฑ์นะครับส่วนดาวเป็นดาวประจำตัวและดาวการงานเนี่ยไปอยู่ในเรือนอุดมเกณฑ์นะครับแต่มันมีดาวพฤหัสบดีที่เป็นตัวช่วยเนี่ยกลับตกมรณะไปมันก็เลยอาจจะดูยากหน่อยนะครับส่วนดาวราหูก็มะเร็งมันเลยทำให้เราต้องพยายาม survivor มากกว่านี้นะครับต้องเอาตัวรอดมากกว่านี้ต้องพยายามดิ้นรนมากกว่านี้มันถึงจะสำเร็จมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีมันถึงจะมีโอกาสดีๆนะครับที่เราจะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนาะดังนั้นบอกไว้เลยว่าโอกาสความสำเร็จค่อนข้างสูงแต่ก็มีปัญหาให้เราต้องเหนื่อยต้องหนักต้องเคลียร์นะครับหรืออาจจะต้องแบบมีปัญหากับบุคคลอื่นได้บ้างแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็จะค่อยๆปลดล็อกแล้วก็มีความสำเร็จที่ดีได้เราอย่าไปจมอยู่กับปัญหาบางครั้งเนี่ย8ดาบมันแปลว่าเราอาจจะจมอยู่กับปัญหานะครับอาจจะเป็นปัญหาที่มันไม่เกี่ยวกับบุคคลก็ได้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการงานปัญหาเรื่องของคนในสังคมปัญหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาทดสอบให้กับตัวเราเองเนี่ยเราต้อง move on ไปให้ได้นะครับไพ่ใบนี้คือ8ถ้วย8ถ้วยคือเราต้องพยายาม move on พยายามหลุดพ้นจากความรู้สึกตรงนั้นให้ได้มี Nine of Cup เราต้องพยายามฟื้นฟูสภาวะอารมณ์จิตใจความรู้สึกของเราให้มากที่สุดนะครับโอเคเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงปลายปีนะครับกับการที่เราจะได้เริ่มต้นศักราชใหม่เนาะมันเป็นช่วงเดือนธันวาชาวกันลัคนากันจะมีเวลาในเรื่องของการแบบหยุดพักผ่อนในช่วงของปลายปีก็คือถึงต้นปีถูกไหมครับวันหยุดปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ทำให้ชาวกันนั้นได้ผ่อนคลาย relax นะครับ relax มากขึ้นคือไพ่ใบนี้คือเราอาจจะได้แบบเหมือนกับเดินทางไกลไป เที่ยวเปิดหูเปิดตาไปพักผ่อนไปชาร์จแบตชาร์จพลังงาน reboost ตัวเองนะครับมันก็จะทำให้ทุกอย่างค่อยๆโอเคขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยวางมากขึ้นแล้วเราก็จะมีความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่ดีมากกว่านี้ต่อยอดได้ดีกว่านี้พัฒนาได้ดีกว่านี้แล้วก็เติบโตในสายงานได้ดีกว่านี้นะครับดังนั้นพยายามอดทนตั้งใจถ้าเรามี passion ในการทำงานถ้าเรามี passion กับการที่เราอยากจะเติบโตอยากจะพัฒนาคุณจะไปในทิศทางที่ดีและประสบความสำเร็จได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ไพ่ยังบ่งบอกสถานการณ์นะครับยังมีอีกไพ่ใบหนึ่งก็คือไพ่1ถ้วยแปลว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆโอเคขึ้นบรรยากาศในการทำงานสิ่งต่างๆจะค่อยๆแบบโอเคดีขึ้นจากไพ่1ถ้วย1ถ้วยเนี่ยแปลว่าพลังงานบวก1ถ้วยแปลว่าเราจะมีแนวความคิดความ โอเคความสดใสความร่าเริงนะครับสิ่งต่างๆที่ดีเพราะว่าเราอาจจะไป reboost นะครับตัวเองดีขึ้นแล้วนะครับหรือเราไปเปิดหูเปิดตาไปท่องเที่ยวดีแล้วมันก็ทำให้เรา ผ่อนคลายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยวางอะไรได้หลายๆอย่างดีขึ้นแล้วเราก็จะมีข่าวดีเข้ามานะครับที่จะทำให้เรานั้นเติบโตและพัฒนาได้นะครับแบบนี้เป็นต้นการงานเนี่ยมีโอกาสที่สำเร็จได้ค่อนข้างสูงเลยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราจะพลิกแพลงสถานการณ์แล้วก็มีความสำเร็จเข้ามาแต่เราต้อง move on กับความคิดอย่าหลงอยู่กับปัญหาสิ่งต่างๆจนเกินไปดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงเนี่ยโคจรเล็งลัคนากันเนี่ยบางทีเราอาจจะลุ่มหลงบางทีเราอาจจะมัวเมาอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะไม่ได้สติกับความคิดของตัวเองดังนั้นต้องตัดนะครับแล้วก็ move on ตัวเองออกมาเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินอิทธิพลการเงินเนี่ยขึ้นเพียงใบเดียวนะครับคือ1เหรียญ1เหรียญเนี่ยมันไม่ใช่1บาทนะครับถ้า1เหรียญมันคือ1บาททองคำโอเคหรือ1บิตคอยอะไรเงี้ยโอเคมันคือแบบรางวัลที่ยิ่งใหญ่กับการที่เราจะได้รับเพราะว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันการเงินจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยน่าจะโคจรมากุมลัคนาของชาวกันเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถึงแม้จะได้ตำแหน่งนิดก็เถอะแต่ว่าอย่างน้อยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนาะแต่ว่ามันเล็งด้วยราหูนะครับภพอริอาจจะเป็น ในลักษณะของการที่เราอาจจะได้เงินเยอะก็จริงแต่ต้องระมัดระวังนะครับมันมี3ดาบเข้ามาอาจจะมีการถูกหลอกถูกโกงหรือเชิญชวนไปทำธุรกิจใดๆอันนี้อย่าไปหลงกลนะครับและอย่าให้คนอื่นยืมเงินโดยเด็ดขาดอย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาด3ดาบมาถ้าคุณไม่อยากผิดหวังถ้าคุณไม่อยากเสียใจ ถ้าคุณไม่อยากสูญเสียการเงินนะครับคุณอย่าทำนะครับกับการที่เราจะไปใจอ่อนนะครับแล้วไปให้คนอื่นยืมเงินโดยเด็ดขาดเนาะแต่ว่าการเงินของคุณยังอุดมสมบูรณ์ยังดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ให้คนอื่นยืมเงินก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงคือตรงที่ว่าเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนิดนึงให้ต้องจ่ายเงินนะครับกับคนตรงข้ามเนาะอันนี้ก็ไม่เป็นไรบริหารจัดการยังถือว่าไปได้ขอเพียงอย่าไปพลาดท่าในการเสียรู้ให้คนอื่นในการเซ็นกู้เซ็นค้ำหรือว่าร่วมหุ้นลงทุนเด็ดขาดเลยนะครับไม่ได้เด็ดขาดแม้กระทั่ง partner หุ้นส่วนก็ไม่มีนะครับมีไม่ได้เพราะราหูมันเล็งลักเนี่ยดาวราหูเนี่ยนะครับมาจากเรือนอริไปอยู่ในเรือน partner หุ้นส่วนเนี่ยห้ามมีการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นนะครับและดาวแห่งการลงทุนก็ไปอยู่ในเรือนอริและดาวปัตตนิคือดาวลงทุนก็ไปอยู่ในเรือนมรณะบอกเลยว่าชาวกันย์ถูกปิดกั้นประตูทั้งหมดเลยลงทุนได้เพียงตัวเราเองคนเดียวเท่านั้นนะครับเนาะประมาณนี้ก็พยายามนะครับมันก็ยังมีจังหวะอยู่รอให้ดาวพฤหัสบดีออกจากราศีเมษไปนะครับในช่วงประมาณเดือนเมษายนปีหน้าถึงจะทำให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้นบรรเทาขึ้นแต่อย่างน้อยการเงินของคุณยังได้อู้ฟู่นะครับยังดีนะแต่แค่ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายแล้วก็การถูกหลอกถูกโกงเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ